สวัสดีจ้าพี่น้อง ยายกะเบิ่งเบิ่งหมากองุ่นยายสะออน สะออนเทิงตื่นเต้น เห็นเพิ่นดก เห็นบ่ดกดกพี่น้อง ยายหัดปลูกจ้า ปลูกปีที่แล้ว ยายสิพามาตัดผักแป้นพี่น้องรอบที่สี่พุ่นน่ะ ยายได้ถ่ายบักองุ่นให้เบิ่ง ความดกของเพิ่น จักหน่อยก็ได้ซอยๆดองกินกับเกลือพี่น้อง ดองกิน ยายหัดปลูก ยายสิเอาไปปลูกอัน เพื่อได้ปลูกเฮ็ดซุ้มอยู่อันหลังบ้านอยู่เมืองไทยเนาะพี่น้อง ยายอยากปลูกไว้จักหน่อยซั้นเดะ เอาไปคั้นส้มพี่น้อง ผักแป้นจ้า กอบักใหญ่หนึ่ง หอมหอมพี่น้อง งามให้ เอาไปเฮ็ดขนมเนาะ เฮ็ดอยู่พี่น้อง กินหลายก็ย้านอ้วนแป้งเนาะ คั้นส้มผักนี่แซ่บที่สุดพี่น้อง คันเฮ็ดแซ่บสดฮอดน้ำ แฮงอันบักพริกดิบบัดนี้ <laughs> เว้ามาก็อยากคือว่าตั่ว เดี๋ยวยายสิเฮ็ดอันนั้นให้เบิ่ง กุยช่ายขาว กุยช่ายขาววิธีเฮ็ดยายสิเฮ็ดแค่ว่าเอานั่นมาสุบซื่อ โยงโยงโยงหดน้ำแฉะๆแล้วก็เอา เดี๋ยวยายสิเฮ็ดให้เบิ่ง กุยช่ายขาว กินเอามาผัด กอใหญ่พี่น้องแล้วก็ขึ้นดีดี มื้อเดียวเพิ่นก็ขึ้นแล้ว แตก ตัดแล้วยายก็สิแบ่งแบ่งแล้วก็ขยายปลูกอีกแล้วก็ รอบที่สี่เลยนี่พี่น้อง คิดว่ารอบที่สี่ คราวเดียวก็ได้ตัดคราวเดียวก็ได้กินพี่น้อง ไวอยู่ไวไว เพิ่นออกไวขึ้นไวนะ ป๊าดได้หลายเติบ ส่วนแม่นเฮ็ดอีกแถวหนึ่งโอ้ย ยังได้สิกินเบิดละบัด <laughs> เพิ่นกรอบดีดีเด้พี่น้อง ช่วงช่วงจังหวะที่ว่ายายอยากได้ผักแป้นเนาะพอดีพ่อใหญ่ไปเห็นเม็ดเพิ่นอยู่ในห้างพ่อใหญ่ไปเห็นอันเม็ดเม็ดอยู่ในห้างแหมพี่น้องพ่อใหญ่ว่าอันมันเป็นของอัน ของจีนว่าซั่น พ่อใหญ่ได้ซื้อยายมาให้อันซื้อมาให้ยายเบิ่ง สองซอง พ่อใหญ่ว่า ถึกๆว่าซั่นแม่นติพ่อใหญ่ว่าซั่นยายก็กระโดด เว้าเลย มีอีกบ่พ่อใหญ่มีว่าซั่นถึกๆว่าซั่นข้อยซื้อมาให้เจ้าเบิ่งเจ้ามักบ่พะนะ คันเจ้ามักเจ้าก็ไปซื้อเอาอีกว่าซั่น พาไปเลยชวนไปเลย เปียวมาตั้งว่าสิบซอง <laughs> ป๊าดพี่น้องเบิ่งเพิ่นกรอบดีดีเด้ เนี่ยเฮ็ดกุ้ยช่ายคั้นผักส้มก็บ่เบิดหลายโพด เบิ่ง ยายสิขยายอีกอยู่ กรอบดีขนาด กรอบ ยังบ่ทันสุดอยู่พี่น้อง คือได้หลายแท้บัดนี้ พวกพี่น้อง ยังอยู่หลายกออยู่ ยังบ่ทันเบิด บ่ผักตะโกงฮะโอ้มีพี่น้องบางคน เพิ่นรู้จักแม่นแม่นยายผักตะโกงเห็นบ่เบี้ยเพิ่นกำลังขึ้น นี่เบี้ยผักหุ่มกับผักตะโกงแม่พี่น้องเบิ่ง ฝนตกทางอื่นสองมื้อแล้วหนาวอากาศเย็นพี่น้อง ผักบุ้งยายผักชีกำลังงาม นั่นผักบุ้งโอ้ยผักบุ้งเป็นดอก เดี๋ยวยายสิเด็ดยอดให้เพิ่นแตก ผักบุ้ง ผักบุ้งผักบุ้งอันนั้นผักอีตู่พี่น้อง ตัดผักแป้นแล้วเกินสิพาเบิ่งสวนผักอีก โอ้พี่น้องเอ้ย อื้อ พุ่นน่ะ งามให้ โอ้ ตอนตอนบ่ายก็สิอันนี้ตอนเช้า ตอนบ่ายยายสิพาออกไปเลาะเบิ่งเห็ดอีกพี่น้อง แห้งฝนบ่ตกจักเที่ย บ่ได้หลายเติบ ต้นมะเดื่อเนาะแม่นบ่พี่น้อง งาม กอไผ่ โกฐจุฬาลัมพากำลังเป็นดอก อันนั้นบักขี้เคีย บักขี้เคีย ขี้เคียน้อยพี่น้อง ปลูกถิ้มไว้ เพื่อได้ใส่ตำบักหุ่งว่าสิบ่ปลูกหลาย มื้อนั้นไปร้านห้างมาร์เก็ต ยายไปซื้อผักอันนี้มาปลูก เอาน้ำแช่ไว้อันนี้ขึ้นฉ่าย สามต้นหกต้นสามต้นหนึ่งปลูกแล้วนี่ ยายไปซื้อผักกาดอันนี้ ของฝรั่ง อันนี้เป็นตะไคร้ อันนั้นผักชีผักหอมพอได้คั่วใส่ไก่พี่น้องเห็นบ่ เบ้ยเสียงนก เสียงนกอันนี้ก็สะระแหน่ สะระแหน่ เบิ่งหมากองุ่นพี่น้องกำลัง พอได้ออมใส่ไก่เห็นบ่ยายเก็บดอกเพิ่นไปมื้อนั้น อืม ผักชี ผักชี ก็ ผักชีพี่น้องเบิ่งเบิ่ง ผักขมเนี่ยเบี้ยผักขมกับผักตาโกงนะ เบี้ยผักขม ผักชีทางพู้น พู้นกองผักอยู่ทางพู้น อุ้ยเสียงนก ซุกินี่ ซุกี้นี่ มื้อนั้นยายก็มื้อวานนี้แกงอ่อมใส่หมู ผักชีกับต้นหอมกับ อันอิหยังเกาะเห็ด เฮ็ดกินพอได้สองคาบซดน้ำร้อนร้อนพี่น้อง นั่นมะขี้เคีย ต้องเฮ็ดแบบนี้ซัก ซักหลักให้เพิ่น <laughs> มาดาม พู้นมาดามเลายกมือบูซู ที่นี่ ว่าเสียงนก เสียงนกพี่น้อง นี่ผักแป้นเบิ่งได้หลายบ่บัดนี้ พู้นน่ะ ป๊าดได้หลายพี่น้องเบิ่ง ผักแป้น นี่ผักชีกำลังขึ้นนะ ผักชีรุ่นนี้ ผักชีรุ่นนี้ อันนี้ก็สิแม่นผักหอมแบ่ง นี่เอาในเพิ่น คั้นส้มแซ่บแซ่บเด้นี่ กำลังงาม สิปลูกอีกอยู่พี่น้อง ปลูกอีกแถวยาวเอาไว้ถ้ากินหน้าหนาวนี่ หิมะมาก็บ่ตายเด้เนี่ย เอาในเพิ่นปลูก หอมแบ่งฝรั่ง สิปลูกอีกจักรอบหนึ่งรอบนี้เอาไว้ท่าคั้นส้มนำ กับ คั้นส้ม ผักชีงามเนาะพี่น้องเบิ่ง ผักตาโกงเบิ่งเอาไปลวก ลวกระบายดี อันนี้ผักอีตู่พี่น้องเบิ่งผักอีตู่ ผักอีตู่กำลังงามยายโยงโยงทำความสะอาด ปลูกผสมผักบุ้งไปนำนั่นผักอีตู่ ฮะเพิ่นเป็นดอกเบิ่งพี่น้องผักบุ้งผักบุ้งแก้ว เดี๋ยวเด็ดยอดเพิ่นก็สิแตกให้เพิ่นออกอีกจักหน่อยก่อน ผักบุ้งผักอีตู่ ก็เบิ่งเบี้ยผักโหม เบี้ยผักโหมหลายหลายพี่น้อง เฉพาะหม้องยายหดเด้นี่เพิ่นสิเต็มไปเต็มไปเบิดเลยหม้องหม้องบริเวณเบิดทุกหม้อง บริเวณในสวนเนี่ย ออกมาใหม่ก็มีเบี้ยผักโหมกับผักตากง ผักโหมพี่น้องผักโหมบ้านเฮานี่แหม เพิ่นน่ะเบิ่ง เพิ่นน่ะ กำลังงาม เพิ่นสิไปเต็มไปเบิดเลยเด้สวนหม้องนี้ ผักโหมเพิ่นสิ เพิ่นสิไปเบิดเลย อันนี้ยายหดแต่นี่เพิ่นได้ขึ้นแต่อยู่นี่ ผักชีเบิ่ง ผักชีผักชี ยายเบิ่งเช้าเบิ่งแลงจักหน่อยก็ได้สอยหน่วยบักองุ่นพี่น้อง พ่อใหญ่เลาเฮ็ดข้างบักถั่วให้ยายเห็นบ่ พ่อใหญ่ว่าปลูกแล้วคือบ่เบิ่งข้างบักถั่วให้มันนอนไปจั่งซี้ติพะนะ <laughs> เลาเลยเฮ็ดให้ยายเบิ่งผักแพรวพี่น้องเบิ่ง เด็ด เด็ดแล้วก็ใส่ปุ๋ยเห็นบ่ เบิดหน้าหนาวแล้วก็ตาย ยายสิปล่อยให้เพิ่นตายอยู่นี่สิบ่เฮ็ดเอาเข้าบ้าน เอาเข้าไปในบ้านแล้วก็บ่รอดพี่น้องตายคือเก่าสู้ดีเฮ็ดซุปีซุปีซุปีได้กินซุปี ไปซื้อ ใกล้สิเบิดหน้าหนาวเราไปซื้อมาปลูกเอาใหม่ บักพริกกำลังงาม อืม เบิ่งพี่น้องสะระแหน่ สะระแหน่ที่ยายเคยบอกหอมหอมยายมัก แบบเฮ็ดน้ำชานี่ชื่นใจขนาด ตัดตัดตากแดดมื้อนี้สิมาตัดอีกเกินตักตากแดดใส่ถุงไปสามสี่รอบแล้วพี่น้อง เห็นบ่ แผ่แผ่ดีดี นี่สะระแหน่ดำนี่ ชุ่มคอดี ยายสิเลือกเอากอใหญ่ๆพี่น้อง อันเฮ็ดกุยช่ายขาว อันนี้ตอเพิ่นหรือตอ ผักแป้น ยายสิเฮ็ดกุยช่ายขาว ครั้งแรกทดลองเบิ่งเด้อ ว่าฮากเพิ่นขยายไกลแล้วตั่วพี่น้อง รดน้ำ รดน้ำรดน้ำสิเฮ็ดกุยช่ายขาวเด้อพี่น้อง ฮือบ่ฮือเพิ่นน้อยโพด ซุบไว้ ให้เพิ่นแทงออกมา จักมื้อสิบห้ามื้อบ่ เดี๋ยวถามมาเบิ่งใหม่ เฮ็ดสองกอพี่น้อง ทำสองกอ รดน้ำเพิ่น ครอบเอาไว้ ขึ้นช่าย เฮ็ดขึ้นช่ายขาวพี่น้อง ผักแป้นขาว จากสิบมื้อ สิแม่นสิบมื้อหรือสิบห้ามื้อบ่ ครั้งแรกที่ยายเฮ็ดถ้ามาเบิ่งพี่น้อง ถ้าเปิดออกยายสิมาเปิดเบิ่งพร้อมกันเนาะพี่น้อง ยายก็สิขอลาคลิปส่ำนี้เนาะจ้า เห็นบ่สวนน้อยๆยอมๆ ปลูกอยู่ปลูก พอเพียงชนบท นี่ก็ผักแป้นพี่น้องเอ้ยจะเป็นงาม ถามมาเบิ่งพี่น้องพร้อมกัน กุยช่ายขาวยายเฮ็ดกุยช่ายขาวครั้งแรก ถามมาลุ้นพี่น้อง ถ้าเพิ่นออกดียายก็สิเฮ็ดกินไปเรื่อยๆเอาไปผัดกิน อันนั้นผักแป้นพี่น้อง บ๊ายบาย เอาไปคั่นส้มพี่น้อง บ๊ายบายจ้า